สวัสดีครับพบกับ FC Mobile อีกเช่นเคยนะฮะวันนี้ใส่เสื้ออังกฤษนะครับผมไม่ได้มาเล่นๆนะฮะให้ดูนิดนึงนะ เอาสิอังกฤษเข้าชิงชนะเลิศนะครับผมเรามากับดวงอยู่แล้วนะครับ ดังนั้นนะครับ การที่อังกฤษเข้าชิงนะครับ เราจำเป็นจะต้องเปิดแพ็คนะครับ เพื่อ ดูเช็คดูดวงซิว่าดวงของเราสมพงษ์กับอังกฤษหรือเปล่าครับพาอังกฤษ ขึ้นแชมป์ยูโร 2024 ได้หรือเปล่าครับด้วยการเปิดแพ็คข้อเสนอรอบรองชนะเลิศนี่ครับ จะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปชมกันเลย ไป สำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่อยากจะสนับสนุนเกมนะครับ พี่ป๊อปมีร้านแนะนำมาฝากนะครับ นั่นก็คือร้าน DubbleP Shop นั่นเองนะครับ มีบริการเติม FIFA Point และแพ็กเกจอื่นๆ ที่สำคัญคือราคาถูกกว่าเติมเองแน่นอน ถูกและดีต้องที่ Double P เลยครับสำหรับน้องๆที่กดสมัครสมาชิกช่องนะครับพี่ป๊อปจะมีคลิปเก็งกำไรให้ทุกๆสัปดาห์นะครับ โดยจะมีสมาชิกระดับขั้นริเริ่มนะครับ หรือว่า 50 บาทต่อเดือนนะครับ ก็จะมีคลิปให้อยู่ที่ 1 คลิปต่อสัปดาห์ครับ แล้วก็สมาชิกระดับน้องชายที่น่ารักครับ 100 บาทต่อเดือน จะมีคลิปให้ 2 คลิปต่อสัปดาห์นี่ครับ ใครที่อยากสร้างทีมด้วยการหาเงินจากการเก็งกำไรนะครับ สามารถที่จะสมัครสมาชิกได้เลยนั่นเองครับ ต้องบอกเลยว่าหลายๆคนนะครับได้เงินหลักร้อยล้านต่อสัปดาห์ก็มีนะครับเนาะขึ้นอยู่กับช่วงเวลานั้นๆนะครับ แต่โดยปกติก็จะอยู่ที่ประมาณสัก 10 ถึง 20 10 ถึง 30% ต่อสัปดาห์นี่ครับ แล้วเจอกันในช่องชุมชนนะครับ สวัสดีครับในส่วนนี้นะครับ ข้อเสนอรอบรองชนะเลิศนะครับจำกัดการซื้ออยู่ที่ 30 ครั้งนะ แต่ว่า 10 แถม 1 นั่นเองครับ ซึ่งข้อของแถมของเรานะครับ ก็จะเป็นตัวนี้ครับ 97ถึง99 นะครับ ถามว่ามีใครน่าสนใจบ้าง มีเยอะแยะมากมายเลยนะครับนะ ซึ่งก็ต้องมาลุ้นกันอีกทีหนึ่ง แต่ว่าทั้งนี้เดี๋ยวเราไปเปิด 10 แพ็คแรกก่อนแล้วกันนะครับ ตัวนี้ครับผม มา ไม่ได้เปิดแพ็คนี้นานแล้วเหมือนกันนะครับ ในส่วนของ FC Point นะครับ สามารถที่จะเติมร้าน DubbleP Shop ได้เลยนะครับนะ ซึ่งราคาถูกกว่าเติมเองแน่นอนนะครับ ไปครับ แพ็คแรกของเรานะครับผม มาฮะ3แสงแน่นอนนะครับ อังกฤษ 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 มันก็ต้อง3แสงสิใช่ไหมไป ไปครับ แสงที่2ครับผม และนี่คือแสงที่3ครับผม ขอให้ walk มาตั้งแต่แพ็คแรกเลยแล้วกันนะ walk มาตั้งแต่แพ็คแรกเลย walk กันแพ็คแรกไปเลย โอ้โห สุดยอด แสงจ้าขนาดนี้ นั่นไงเบลเยียม CM ไปเลย striker ครับผม ลูกากู
สวัสดีครับ
โอ้โห เฮ้ย ก็ไม่ผิด คือมันก็ไม่ผิดแหละ ลูกากูมันก็ไม่ผิดแหละ แต่ OVR มาน้อยไปนิดนึง อันนี้คือน้ำจิ้ม น้ำจิ้มไง น้ำจิ้มมาที่7ล้านก็ไม่แย่นะครับโอเค โอเค แหมถ้ามามาเชก็จะดีกว่านี้นะ <laughs> ถ้าจะลูกากูมาแค่นี้นะครับ มาเชลโนมาเถอะนะ ราคาแพงกว่านี้นะครับ มาครับ แพ็คที่2ครับผม 1แสงแล้วครับ มาเถอะโดนะเฉลิงชัยด้วยกันครับ โดของเรานะครับ The Moment ของเรานะฮะมี playmaker ด้วยนะโดต้องมาโดต้องมาโดต้องมา3แสงไม่ walk ครับผมไม่ walk รอบนี้ไม่ walk ว่ะ มาเชก็ได้มาเชก็ได้ไม่เชไม่ต้อง walk ก็ได้มาเชลัน85เลยเฮ้ย อ๋อนี่ไง89อยู่ตรงนี้ โอเฮนเดอร์สันโอ้โหเขาว่าอยู่89อยู่ตรงไหนฮะโอ้ ข้างล่างข้างล่างอ่ะ ไม่เป็นไร แผงที่3เราอย่าไปยอมครับเปิดหาโดนะครับ จะตีเม็ดส้มเล่นใช้เลยนะครับมีมาเชลโนไว้ที่15เม็ดแล้วนะครับ มาครับ แสงที่3อะ อูอีโออะเอโอ้โหไม่ walk เลยว่ะ กดตรงไหนวะ กดผิดชีวิตเปลี่ยน มันต้องไปกดมุมไหนเนี่ย นี่ไงมาเชลโนมาตัวแรกครับผมโอเคอ่ะอย่างน้อยก็21ล้านแล้ววะ มา โอ้ถ้าไม่ได้มาเชลโนนี่คือเกลือเลยนะเมื่อกี้ ไปครับ แพ็คที่4ฮะ แพ็คนี้เขาบอกว่า4แสงไปเลย ให้ความรู้สึกว่าแพ็คที่4ก็4แสงไปเลยนะครับ2แล้วครับแล้วกดตรง EA ดีกว่า กด EA นะครับ มาครับ แสงที่3แล้ว อันนี้คือแสงที่4 4นี่ตรงนี้ walk แน่นอน walk ไม่ walk ว่ะ มาเชลโน่แล้วกันนะมาเชลโน่แล้วกันมาเชโอ้ยยังสั่งได้อย่างใจอยู่นะนี่อย่างน้อยไม่ walk แต่ได้มาเชลโน่ครับอันนี้17ตัวแล้วนะ เอาว่าไม่เป็นไรครบ20ตัวโรนัลโดออกมาแล้วก็ตีเม็ดส้มใช้ต่อเลยนะครับ ไปครับแพ็คที่5ครับมาถึงทางแล้วนะฮะ3แสงเหมือนเดิมครับเรากลับไปใช้สูตร3แสงเหมือนเดิม1แล้วครับผม รอบนี้นะครับสำหรับสมาชิกคนไหนนะครับที่เชียร์อังกฤษไว้นะครับผมรอลุ้นเลยนะวันจันทร์ตี 2นะครับผมรอลุ้นเลยนะครับเจอกับสเปนนะครับส่วนใครที่เชียร์สเปนก็รอลุ้นเหมือนกันนะ <laughs> ทุกคนรอลุ้นหมดนะครับผม walk เถอะพี่โอ้โห มัน walk แค่ครั้งแรกว่ะ เอาว่ามาเชลโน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 โจโอ้ยสั่งได้หนึ่งใจ มันโอกาสออกกี่เปอร์เซ็นต์เนี่ย50%ไหมนี่ มาเชลโนเนี่ยเอ้ยได้อยู่นะ คือมา3นะครับเปิด5ได้มา3ครับเกลือไป1เอาครึ่งทางครึ่งทาง มา หน่อยมาหน่อย3แสงได้มาเชลโนก็ยังดีนะ ไปครับ กดตรงไหนได้บ้างนี่ชนะเลิศไหมเอาคำว่าชนะไหม กดคำว่าชนะแล้วกัน
คำว่าชนะมันจะได้ walk มาหน่อย walk มาหน่อย walk หน่อยสามครึ่งสามครึ่งสามครึ่งนี่แหละตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้เนี่ย ชนะเลิศก็แล้วว่ะ มาเชลโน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 เรื่องลือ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 โอ้โหไม่เรื่องลือเลย <laughs> อะไรวะเนี่ย โอ้ มันเรื่องลือตรงไหนวะเนี่ย ไม่ได้แล้วว่ะไอ้สี่สี่ มา อีกสี่ขนาดนี้ โอ้เลิศแล้วกันนะคำว่าเลิศแล้วกันนะ สามแสงที่คำว่าเลิศแล้วกัน โอ้กดตรงไหนก็ไม่ได้เลยว่ะแล้วจะกดตรงแสงตรงแสงตรงแสงนี้แหละครับ นี่แหละตรงแสงที่จ้าเนี่ยนะครับผม นี่คือแสงที่สาม สาม ครึ่งนี่แหละนี่แหละนี่วอลเฮอร์วอลเฮอร์วอลเฮอร์โอ้โหไม่ออกเลยว่ะ โอ้ แล้วก็แอบเกลือๆอยู่นะ ถ้าไม่ได้มาเชลโน่คือ เกลือโอ้เกลือจริงๆว่ะ เริ่มเกลือแล้วทุกคน โอ้เริ่มเกลือแล้วล่ะนะครับอีก3แพ็คอีก3แพ็ค โอ้อย่าบอกว่าถ้า3แพ็คแล้ว97ตรงปกนี่แย่เลยนะไป99เถอะ จริงๆให้เกลือมาขนาดนี้ มันควรจะเปิด99ได้แล้วล่ะนะครับ นะ1แล้ว1แล้ว2อ่ะกดตรงถ้วยยูโรนี่เลยวะ กดตรงถ้วยยูโรแล้วกันนะทุกคน3หรือว่ามันเป็นสูตร3แสงวะมันไม่ดีเอา4แสงแล้ว4แสง4แสง4นี่แหละจังหวะนี้จังหวะนี้ walk เถอะ walk เถอะ walk เถอะโอ้โหไม่ walk เลยว่ะ โอ้ยหลอกขายอะไรกันหรือเปล่าเนี่ย มาเชลโน่ไม่มาอีกแล้วโอ้โห เมยองครับ92เมยอง ยองยองมาเมยองอะยองยองมาอีก2แพ็คอีก2แพ็ค มา อ่ะ อีก2แพ็คอีก2แพ็ค กดตรง FC แล้วกัน FC นี่ตรงนี้โอ้โห เปลี่ยนทุกรอบ ไม่ได้ของดีๆสักรอบเลยนะ2แล้ว2แล้ว เดี๋ยวเราต้องเปิดตรงซิปวะเปิดตรงซิปแล้วกันนะครับทุกคน เปิดตรงซิปเปิดตรงซิปเปิดซิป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 โอ้โห เฮ้ย ใช่ป่ะวะ อ้าวมาเชลโนมาอยู่โอ้หลังจากที่หายไปนานนะครับผมได้มา4นะครับเปิด9ได้มา4 วอล์ก1นะครับสุดท้ายแล้วสุดท้ายแล้ว สุดท้ายแล้ว มา โอ้สี่แสงนะสี่แสงนะ รอบนี้ครับผม สี่แสง สี่แสงเดี๋ยวเรา หันหลังไหมไม่หันเลยวะ ไม่หันดีกว่า ผชันหน้าไปเลย ปะชันหน้าไปเลยเอาเป็น เอานอหนูแล้วกันชอช้างอ่ะชอช้าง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 ไหมอ่ะชอช้างชอ โอ้โห มาเชใช่ไหมมาเชลโนอีกสักตัวหนึ่งอย่างน้อยได้ครึ่งทาง5ตัวก็ยังดี5ตัวก็ยังดีไม่มีครับผมได้4ตัวเท่านั้น โอ้ใครคิดจะลองก็ต้องไปดูอีกดีนะครับอ่ะฟรีตรงนี้นะครับผม มาละจังหวะนี้ มาเดี๋ยวขอลิงก์ก่อนนะขอลิงก์ก่อน99มีใครที่แพงที่สุดบ้างนะครับมีโรนัลโดโรนัลโดอยู่ไหนมาเนี่ย โรนัลโดเอ็มบัปเป้โรนัลโดนะครับเฮ้ยโรนัลโดอยู่ตรงไหนวะ เฮ้ย เดี๋ยวก่อน โดอยู่ไหนอะ เอ้า โดในนี่บ่มี แล้วโดอยู่ไส โรนัลโดแหมเอ้าคือบ่มีวะ เอ้าไม่เป็นไรครับทุกคนเฮ้ยมันเป็นแพ็คเก่านี่หว่าหรือว่าไงวะ แพ็คเก่าหรือไม่นะเบคแฮมก็ยังอยู่นะ มันไม่มีโรนัลโด งง กดคำว่ายูโร24แล้วกันครับ ยูโร24ยูโร24 3ยูโร24 4ไป มันก็ต้องวอล์กอยู่แล้วล่ะมาอังกฤษอย่าบอกว่าแฮร์รี่เคนโอ้โห ซาก้า 99ซะไป99ไปเลยโอ้โห97ตรงปกอีกแล้ว โอ้52ล้าน โอ้โห คือกำลังจะได้ซาก้าร่าง99มานะครับผมมีการสับเปลี่ยนกันนิดนึงนะครับมันก็เลยได้ตัว97มาแทน โอ้แฮร์รี่เคนก็ยังดีหน่อยวะไม่ถึง100 ล้านเลยทุกคน โอ้อะ มูลค่าความเสียหายก็ประมาณ640 ล้าน640 บาทนะครับ กับของรางวัลรวมกันก็อยู่ที่ประมาณสักถ้ารวมมาเชลโน่20 ล้านจริงๆก็80 ล้านบวก50 ล้านก็130 ล้านนะครับก็ประมาณ100ประมาณนี้แหละ150 ล้านประมาณนี้แหละตีกลมๆแล้วกันนะครับนะกับ600บาทนะครับที่สูญเสียไปนะครับ นะก็ยังไงก็ไปตามกันได้นะครับผมกับร้าน DubbleP Shop นะครับราคาถูกกว่าเติมเองแน่นอนนะครับผมเดี๋ยววันนี้ขอตัวไปล้างไตก่อนแล้วกันครับแหมเค็มเหลือเกินนะครับแพ็คนี้เดี๋ยวเจอกันใหม่พี่นะครับสวัสดีครับ